สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระนาคปรกนะครับ กุพระบรมธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ จัดทำโดย ศิษย์เก่า อำนวยศิลป์ธนบุรี รุ่นอพอลโล นะครับ แล้วก็มีคำว่าโชคดีมีชัย สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ดู ใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ถ้าท่านถามว่าพระองค์นี้เอ่อ เอ่อได้มายังไงนะครับนะครับ เอ่อเนื่องจากว่า ทาง ศิษย์เก่า อำนวยศิลป์ธนบุรีรุ่นอพอลโลเนี่ยนะครับนะครับ เอ่อซึ่งมี ประธานกิตติมศักดิ์ก็คือ คุณ สมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะครับนะฮะ นามสกุล ท่านคงคุ้นๆนะครับนะ อดีต รองประธาน สภาผู้แทนราษฎรและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับนะครับเป็นอดีตนะครับ นะ เป็นเป็นศิษย์เก่าร่วมร่วมรุ่นรุ่นนี้นะครับนะครับ แล้วก็มี ประธาน ประธานรุ่น ก็คือ พันพันเอกธัญลักษณ์แก้วน้อยนะครับรองประธานรุ่นก็มี คุณชาติชัยจาตุศรีพิทักษ์นะครับนะครับ ชาติชัยจาตุศรีพิทักษ์นะครับ แล้วก็มีผม นะครับ คุณบุญเลิศชื่อเดิมนะครับ ปัจจุบันชื่อ Lertphong Phongmongkolsarm นะครับเป็นรองประธานรุ่นฝ่ายการเงินนะครับนะครับ แล้วก็มีคุณพิสุทธิ์ นิมิตตานนท์นะครับก็เป็นรองประธานรุ่นนะครับ นะครับ เอ่อเนื่องจากว่า คุณ ชาติชัยนะครับผมได้พระองค์นี้มาจากคุณชาติชัยจาตุศรีพิทักษ์นะครับนะครับท่านได้ ได้นำเงินไป ถวายที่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 วัดที่ มหาสารคามนะครับนะครับนะฮะ เป็นวัดที่ เอ่อ เอ่อที่ พบพระนาคปรกนะครับ กุพระบรมธาตุนาดูนนะครับนะครับก็คงจะถวายไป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 จำนวนมากนะครับนะฮะแล้วก็ได้ได้พระมาจากหลวง หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับนะฮะ จำนวนหนึ่งนะครับนะผมก็ ก็ ก็ได้รับ บูชามานะครับนะฮะผมได้มาประมาณสักสามองค์นะครับนะครับ นะฮะ เนื่องจากว่า ผมได้เห็นเว็บ ใน ใน YouTube นะครับนะครับว่ามี พระ นาคปกพิมพ์นี้นะ ปลอมกันเยอะนะครับก็เลยจะนำมาให้ดูว่าของจริงเนี่ยนะมันเป็นอย่างไรนะครับนะครับที่ผมนำมาให้ท่านดูนะครับนะครับ นะครับ เพราะว่าเราได้ไป ทางกลุ่ม อำนวยศิลป์รุ่นอพอลโลเนี่ยครับก็ได้นำเงินไป ถวายที่ที่วัดแล้วก็ได้ได้ได้มาจาก หลวงพ่อนะที่วัดนะครับนะฮะ จึงนำมาบรรจุกล่องนะครับแล้วก็แจกให้ ให้ ให้ เพื่อนร่วมรุ่นนะครับนะครับจำนวนหนึ่งนะครับนะผมจะให้ดูอีกทีนะครับว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ไม่เอามาจากวัดจริงๆเลยนะครับ ข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านเศียรนะครับ ด้านท้ายนะครับ ผมขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ ท่านผู้ชม มีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงาน ในกรอบในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบ อย่าเจ็บอย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ